ัภูส so sort of so so ่งของเราเนี่ยต้องจัดเพื่อที่จะพูดง่ายๆเหมือนเมื่อกี้เลยคือชีเสิร์ฟเสิร์ฟให้แฟนๆของน้องหลิงน้องออมแล้วก็แฟนๆของวัฒนคนให้มีความสุขในเนี่ยเต็มที่อันนี้คือหลักๆเลยเพื่อวันนี้ตั้งแฟนตอบรับจากดตัวน้องน้องหลิงน้องออมนะคะเป็นไงบ้างคโอ้โหก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ธรรมดาทั้งปังทั้งจึ้งทุกอย่างเลยถือว่าทำลายสถิติของหลายๆท่านเลยได้รับการตอบรับดีมาก บอกเลยว่าเป็นการเรียกร้องของแฟนๆของน้องๆแล้วเราก็ดูแลรักษาสแตนดี้เป็นอย่างดีเพราะว่าเราไม่อยากให้มีริ้วรอยจริงๆเราต้องเรียกกลับมานะคะมาดูแลอย่างดีแล้วก็พามาวันนี้ประมาณ500ตัวว้า <Wow. S 1> ประมาณ500ตัวซึ่งกอง็อย่างที่บอกคืออยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้พาน้องๆกลับบ้านไปนะคะสุดท้าย น้องหลิงน pues mm ้องออมกับท oh. nah. ่านด้วยนะคะแล้วก็ฝากวสันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะปแผนการตลาดหโอ้โหมีแผันการตลาดด้วยก็เราต้องปีนี้เราต้องเร่งนะคะเรื่องแผนการตลาดเนี่ยต้องแอคทีฟมากมากแล้วก็กระตุ้นตลาดด้วยหลากหลายรูปแบบอย่างเฟรน n ์ซอฟต์วสนี่ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่จะจับใจน้องๆ แล้วก็ทําให้ว่าสันสดใสสดชื่นมากขึ้นตั้งแต่นี้ต่อไปก็ยังมีอะไรให้ติดตามอีกมากมายค่ะขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะรับรองมีแต่สิ่งดีๆแน่นอน,อนค ดูแลตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอกใช่ค่ะขับสัคก็ผากด้วยนะคะวันสัถ้าจะท้แค่ไครเรขีดอะไรไม่ออกก็เดินข้อสั์เลยของคุณสัตที่ทำให้การดูแลงข้างเป็นเร่องง่ายขึ้นสดก่งขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ